เจ๊แตนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเอฟซีทุกคนค่ะ
หวัดดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มานำคำสาคำลือของคนได้นี่นะแตน
สาคักติ
จ้าพักกันบ่
สาค่ะเขาเจ้าว่าโศกหมานให้ถือมาบอกถือมาหลายงวดแล้ว
ค่ะ
แม่นได้งอนนะ
ก็เลยนำมา
แต่ว่าเขาตะเลงไง
เนาะค่ะ ค่ะ อันนี้คือน้าแตนเจ๊แตนเนาะส่วนมากเขาเจ้าไทบ้านสิเอิ้นเจ๊แตน
เอิ้นเจ้ซะเออเอิ้นเจ้ซะ
จ้า
อืม
ส่วนมากเขาแต่เลขใหญ่ว่าติ
แม่นเขาตะเลงไง
ป๊าดโธ่
เขาเลงไง
นี่แล้วมอง
ถูกนี่เป็นความฝันบ่รึได้มาจั่งใด
แอดมินมัก
ความฝัน
ซะมันเป็น
ความฝันแน่ของ หลานแน่นักสีแน่
อ๋อ เอานำหลานนำแหน่แล้วก็เอาความฝันเจ้าของนำ
แม่น แม่น
อันนี้ก็คือส่วนมากก็สิเป็นความฝัน
ความฝัน
ค่ะ เราจำได้ว่าแต่กี้เราไปขออยู่ภูมิที่เพิ่นได้หลายๆล้านน่ะ
แม่นภูมิได้แม่น
อันตอนนี้เพิ่นยังมาบอกบ่ค่ะ
งอคำ
หรือว่าจั่งใด
อันมาจั่งซี้เพิ่นบ่บอก
ต้องไปหาเพิ่นอยู่พู้นบ่
แม่นต้องไปต้นเพิ่น
อืม
อันมาจั่งซี้คือเพิ่นบ่นำเพิ่นคือไปหาเพิ่นอยู่พู้น
ก็คือ สิได้ก็คือเราต้องไปนอนอยู่นา
แม่นอันนี้มีแต่เจ้าของรักษา
อ๋อ อันนี้คือเป็นภูมิอยู่เรือนเราเลย
แม่น
ที่เพิ่นให้นี่
นาย
ค่ะ
อืม
เพิ่นก็ให้มาแล้วงวดวันที่10วันที่1
ค่ะ
มิถุนายนเพิ่นให้แล้ว
เป็นฝันแม่นบ่ค่ะ
แม่น
ฝันว่าจั่งใดเว้าสู่ฟังได้บ่ค่ะ
คืออั่นเจ๊แตนสิมาธรรมะธัมโมเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
กลับมาสิสวดมนต์สวดหยัง ขอนำเพิ่นนั่นล่ะขอเทวดาเพิ่นคือขอเจ้าบ้านเขาช่อง เพิ่นก็เลยมาบอกว่า งวดนี้มันบ่พลาดแท้ล่ะว่าซั่น
เพิ่นว่า
ขออนุญาตเสียงแหบเด้อ
อืม
FC เสียงบ่ดี
ได้อยู่ค่ะ
เพิ่นได้ว่าโอ้ยงวดนี้สิให้แม่นๆว่าซั่น ใส่แน่นอนว่าซั่นเพิ่นว่า เพิ่นว่าสิให้สามตัวเด้ คือจั่งลางๆนี่ล่ะ
ป๊าดให้สามตัว
เป็นเสียงมาบ่ค่ะ
อืม
แม่นเสียงมา
หรือว่าเห็นเป็นโตคนอยู่
เอิ้นมาซ้ำมาหยังเอาเนี่ย จักนี้เด้อซั่นอีหล่าซั่นสิให้94 994ว่าซั่น
สิเป็นเสียงผู้หญิงหรือเสียงผู้ชายคะ
จักเพิ่นเสียงลางๆมา
ตัวใดก็ค่ะเพิ่นบอก
994งวดวันที่1มิถุนายน
บอกสามตัวเลย
แม่น
สามตัวพี่น้อง
994
994
แม่น
994เด้อ FC เพิ่นว่าสิให้สามตัว
เพิ่นให้สามตัวเดะเจ้าบ้านอยู่เรือน
เพิ่นเคยมาบอกจักเทื่อไปค่ะ
เพิ่นบอกสามสี่เที่ยแล้วขอเพิ่น
แล้วบัดนี้เลขเข้าตรงบ่
ตรง
ส่วนมากเพิ่นให้สามเพิ่นให้สอง
ให้สาม
อืม
คันภูมิอยู่นี่เพิ่นสิให้เป็นสามตัวส่วนมาก
แม่น
แล้วก็ถือสามตัวเลย
ค่ะ
ถือสามตัว
อืม
สามตัวนี่ตรง
ตอนนั้นเพิ่นให้เท่าใดเนาะมันออก67เพิ่นก็ให้สามตัว
คันเพิ่นมาบอกจังซี่ส่วนมากมันสิเป็นสามตัวเนาะ
แม่นสามตัว
ตรงตรงเลยบ่ค่ะหรือว่าเฮาหมุนเอา
ตรงกับหมุนเอานำสามตัวเนี่ย
อ๋ออันนี้มันกันเฮาหมุนมันก็หกประเอ้ยสามประตูสามที่นั่งเนาะ994 499 949ก็มีแค่นี้แม่นบ่ค่ะ
อัน อธิษฐานเนาะโอ้ยซั่นดอก ซื้อแต่เลขหลายบ่ถือกัน ค่าปุ๋ยยังอยู่นี่ว่าซั่นว่า มาบอกลูกบอกเต้านี่เลยสวดมนต์
ค่ะ
ลางๆเพิ่นมาซ้ำอยู่ ซ้ำหัว994เด้อว่าซั่น เพิ่นก็ยังฝันไปลางๆว่ามันตีเท่าใดเลขลาวหรือยัง เลขไวๆนี่แม่วันที่1นี่เพิ่นว่า
เพิ่นว่าเพิ่นบอกฮอดวันที่
ค่ะ
แม่น เลขไวๆนี่ว่าซั่น
1นี่ติ
ผู้ฝันนั่นผู้ลางๆกันว่า เลขลาวเลขหยังเพิ่นก็ตามอยู่วันที่1ว่าซั่น
อืม
เพิ่นว่า
บอกในฝันพร้อม
แม่น
ว่าวันที่หนึ่ง
วันที่1แน่นอนบ่แน่นอนเพิ่นว่า
ค่ะ
อันใดก็สิไปทำบุญหา
แน่นอนเลยบัดนี้
แต่ว่าก็กรวดน้ำหาสิเปิดโชค
ค่ะ
สิท่องคาถาเปิดโชคเปิดลาภให้ล่ะ
ค่ะ
เลยฝันตกกับนี่ล่ะเพิ่นบอก994ที่1มิถุนา
994ให้ตั้งสามตัวพี่น้อง
ให้สามตัว
99นี่มันจะเป็น66นั่นเลยบ่จ้ะ
แม่นมันได้
จ้าอันนี้เฮากันให้
หันหัวได้
ค่ะ
หันหัวได้
นี่คือแอดมินสิกันไว้ให้เด้อ FC
บอก FC ทุกคน คือกันแม่น้ำโมโหกันนะ ถ้าเลขเก้ากับเลขหกตัวเดียวกัน
แต่ว่าตัวเพิ่นมาบอกตรงๆก็คือ
ตรงนี้หันเป็นแบบตรงนี้
กับเพิ่นมาบอกตรงๆคือตัวใดจ้ะ
เพิ่นมาบอกก็94
994ตัวตรงเนาะ
แม่น
แต่ว่าอันนี้แอดมินขออนุญาตกลับหัวให้ซื่อๆดอก FC แต่ว่านัดแตนเราก็เว้าอยู่ว่า คันภูมิอยู่บ้านนี่มาบอกนี่
แม่นผมที่บ้านเจ้าที่เจ้าทางนั่นน่ะ
เพิ่น ก็สิบอกตรงๆเลย
แม่น
แล้วก็เป็นนั่น นั่งสวดมนต์นั่งสมาธิในคืนวันพระบ่ค่ะ
เป็นนั่งสมาธิ สวดซุมื้อคือมันพาก็สวดคือสวดคักๆสวดทุกวันสวดทุกแบบทุกอย่างเลยล่ะ
อ๋อ
อืม
สวดแล้วจั่งสินอน
อ๋อ น้าแตนนี่
สินอนดึก
สิ
เพราะว่าช่วง
คล้าย
ที่ว่าสู่ฟังเนาะอยู่นากันนี่
ค่ะ
ๆค่ะ
คันกินเหล้านี่ผิดเพิ่นเดะ
อืม
ที่กี้สิว่าฟังถูกตลอด
เพิ่น เพิ่นบ่มัก
ค่ะ
อยู่นานั่น
ค่ะ
บัดเลยมากินเหล้าช่วงนั้น ผิดเพิ่นบ่มาใกล้เลย
เป็นจั่งใดบาดนี้ เพิ่นบ่มัก
ถ้าเพิ่นบอกบ่มักคนขี้เหล้า
อืม
ก็เลยปฏิบัติที่กี้พี่กินเหล้าเด้
วัน จ้ะวันนี้ก็เลยมาปฏิบัติใหม่
แม่น
ปฏิบัติใหม่นี่มาโดนไปจ้ะ
ปฏิบัติบอกง่ายๆซะบ่เปิดปีนี้ล่ะก็ถือเขาตลอด
ทั้งปีเลย ตั้งออกปี67นั่นมา
แม่น 6 7มา เพราะว่าเพิ่นบอกว่าเพิ่นบ่มักคนกินเหล้า
อืม ค่ะ
ค่ะ
เพิ่นว่าคนมีศีลที่กี้อีหลาคนมีศีลมาแล้ว
อืม
เพิ่นว่า สิอันสิบ่คล่องเด้บ่เว้ยคันเรากินเหล้าสิมื้อสิมีแต่สิ่งบ่ดี
อืม
ตอนนี้มันสิบอกชัดเลยเถาะเจ้าที่อยู่นี่ แต่ที่เพิ่นคือกันเราก็บ่มักคนกินเหล้า
ค่ะ ก็คือ
แต่กี้พี่ถือตลอดนี่ถือสามโตยังถือตลอดอยู่หน้ากันอยู่นี่กัน
จ้ะ บัดนี้อั่น
วันนี้แม่ป้าเราบอกว่ากินเหล้าเนี่ยบ่มาไกลเลย ก็เลยปฏิบัติใหม่
ก็เลยเริ่มใหม่มาเป็นปีแล้ว
แม่น
แต่ว่าเพิ่นก็ให้หลังจากที่นี่ก็เบิ่งเจ้าของว่า
แม่น
ตั้งแต่เซากินเหล้า แล้วก็มาปฏิบัติให้เพิ่นมาสวดมนต์มานั่งสมาธินี่เพิ่นก็มาให้โชคตลอด
แม่น มาตลอด
ค่ะ
เอาตอนมันมาให้788นั่นค่าเลขหลานนั่นซื้อได้ค่านอตตี้
ค่ะ
ค่ะ
ลืมไปเลยแล้วแต่88เพิ่นบอก788
อื
ก็ซั่นได้สาม
ม
เขียนไว้เบิดอยู่สมุดนั่นบ่เอา
ตัว ค่ะ
บัดผู้นั้นมาไปนำผู้อื่นดวงคือเพิ่นว่าไปนำผู้อื่น
อืม ค่ะ
เอาแต่สองตัว
เอาของเจ้าของ อย่าแล่นเพิ่นบอก
ค่ะ
ดวงของเจ้าของ
กันซั่นได้สามตัวเลยเนาะ
แม่นว่ายายแตนมันเป็นบ้าแล่นนำคนบัดนี้
อืม
มันเป็นแล่นนำคน
สัมพ่อนาแตน
เพิ่นบอกเลยว่า778
ค่ะสัมพ่อนาแตนว่าภูมิอยู่เรือนนี่
เพิ่นบ่ธรรมดา
ส่วนเพิ่นสิให้สามตัว
แม่น เสียดายคัก
เจ้าของ
ไปแล่นนำคน
บัดนี้ก็งวดนี้เพิ่นก็มาบอกแล้ว
จ้างวดนี้ก็มาบอกแล้ว นี่ที่ทุกคนเบิ่งเด้อจ้า
จ้ะ
แคปหน้าจอ
นี่เนาะ
994จ้า
แต่ว่าอันที่เห็น6664 664นั่นคือแอดมินกลับหัวให้ซื่อๆแต่ตัวที่เพิ่นมาบอกก็คือ
แม่น จำไว้ซื่อๆที่ ตัวตรงคือ994
ค่ะ
เราตัดสองตัวกับ99กับ 94
แม่น 99ก็ มันเลยหันหัวเบิ่ง ลองเบิ่ง6นี่
กันไว้ซื่อๆดอก
กันไว้ซื่อๆ
ค่ะคัน FC บ่มักก็บ่กลับก็ได้เอาตัวตรงๆก็ได้
จ้า อย่าลืมแม่นเกตจันพารวยเด้อได้นำก็ได้
<laughs>
FC ทุกคนก็ได้
ค่ะ
อย่าคือกับนอตตี้เด้อ นอตตี้มีแต่ว่าสิฝากมาให้มิดอีหลีทุกราย
มีซีรีบ่
ถึกแล้วมิดไปหยังฮอดมื้อสนั่นอยู่โทรศัพท์ อย่าลืมเด้อ FC ทุกคนก็ได้ อย่าลืมแม่
เดี๋ยว